ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล มื้อนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะก็จะเป็นหมายของน้ำธรรมชาติของเราครับผม เพิ่มเติมกันตอนนี้ก็คือว่า ค่ำแน่แล้วเนาะครับเนาะหลังเลิกงานครับผมมีเวลาออกมาตกปลาแป๊บนึงครับผม แล้วมารอรับชมกันว่ามื้อนี้จะได้โตบ่นะครับเนาะมีเวลาบ่หลายครับผม ยังไงก็มาติดตามรับชมผลงานกันครับผมสำหรับรอกกับคันที่ใช้มื้อนี้นะครับผมใช้เป็น รอก ไดว่าทาตุลาครับผมรอบ 8.1 นะครับเนาะคันเป็นคันของ Alpha Tackle นะครับสาย PE 1.5 ครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้มื้อนี้ผมจะลองใช้เป็นหนอนยางนะครับเนาะ ตกแบบเท็กซัสครับผมอย่างได้มาติดตามรับชมผลงานกันนะครับเนาะว่ามื้อนี้จะได้แต้มบ่ครับผมไปครับ น้ำลดลงหลายครับผมแต่ไม่แลกแทกหมาน้องมันก็นะครับเนาะว่าจะมีโตบ่นะครับเนาะ นะครับผม อากาศก็มืดๆแน่ก็สิภาพก็สิบ่ค่อยชัดปานใดนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้นำพร้อมครับผม น้ำลงไหลครับผม เราจะตีไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มีโตบ่ครับผม อุ้ยปลากัดครับผม ปลากัดแล้วครับผม ปลากัดแล้วครับผมบัดเลยนะครับ อยู่แล้วครับผมอุ้ยหลุด อุ้ยเสียดายครับผมอุ้ยใส่ไงเลยครับผมปลาตัวไปแล้วครับผม โอ้แม่เจ้าไปเอาร้อนครับผมโอ้เสียดายครับผม อุ้ยใส่ไงเสียดายครับผมอุ้ยเอาไหมนะครับเนาะไปครับ ครับผม สำหรับปลาเมื่อกี้วัดบ่ถึก ตะขอบ่เข้านะครับเนาะโอ้เสียดายครับผม ใส่สวยๆใส่ใหญ่แล้วครับผม ไม่ครับผม โอ้เสียดายครับผมแต้มใหญ่ เบิ่งไหมครับผม จังได้โตนะครับเนาะโอ้ใส่งามๆเลยครับผมเสียดาย เสียดายบ่มีเวลาหลายครับผมเลิกงานมามีเวลานิดเดียวนะครับเนาะ ค่อยตีเคาะๆมาเรื่อยๆครับผม โอ้ โอ้ยปลากัดครับผมเมื่อกี้ ปลากระชากตุกเลย น่าเสียดายครับผม น่าเสียดายตัวครับผม โอ้ยก่อนแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะย่างไปทางในจะเป็นนะครับ ผมต้องย่างเข้าไปเบิ่งในครับ ตอนนี้เขาเจ้าลงนาแล้วนะครับเนาะนี่ครับผมปล่อยน้ำลงนานะครับผม ลงดำนาแล้วครับน่าจะเป็นรอบที่2ที่3แล้วครับผม แต่วันนี้น้ำบ่อืดครับผม เสียดาย เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมีตัวครับ ภาพก็อาจจะมืดๆแน่เนาะครับเนาะตอนนี้เป็นเวลา 5:30ครับผมแต่ว่ามืดครับผม คือว่าตอนนี้ยังหนาวอากาศยังหนาวครับผมแต่ว่าฟ้ามืดเร็วครับ ขยะครับผม เอาไหม เดี๋ยวเก็บปลายตะขอเบ็ดก่อนนะครับเนาะเพราะว่ามีขยะเดี๋ยวอาจจะติดถุงพลาสติกได้ครับผม พยายามเก็บปลายสายนะครับปลายตะขอนะครับเนาะบ่ให้พ้นออกมาครับผมเพราะมีถุงขยะมี ขยะครับผมข้างล่าง เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ปลาอยู่ข้างใน น่าจะมีขยะหลายครับผมโอ้ปลา น่าจะเป็นปลานิลครับผม ข้างล่างมีกิ่งไม้ครับผม อากาศลมเย็นๆเนาะครับเนาะตอนนี้ เย็นๆอากาศหนาวครับผม ปลากัดครับผม กระตุกกระตุกคล้ายๆปลาจะลากนะครับผมแต่ว่าบ่ลาก มีเวลาบ่หลายครับผมคือจั่งเลิกงานมาออกมานี่จาก ที่ทำงานมานี่ก็จะประมาณ เกือบ30นาทีนะครับเนาะมาถึงหมายก็ค่ำพอดีครับผม ครับผม เดี๋ยวย่างไปทางเก่านะครับเนาะ กันค่ำแน่แล้วครับผม บ่แน่อาจจะเก็บของกลับบ้านเลยนะครับเนาะ จั่งใดมื้อใดว่างๆ จะมาตกปลาให้เบิ่งใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เวลามีหน่อยนะครับเนาะ ก็ยังพอได้เสียวครับผม อย่างใดมื้อหน้าเดี๋ยวจะมาตกปลาให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งหมายทางในเบิ่งจักบึดนะครับเนาะ ไปครับ โอ้ลากสายไปแล้วครับผม ปลาลากสายแล้วครับผมโอ้ลากสายไปแล้วครับผม ปลาลากสายแล้วครับผม ลากสายไปแล้วครับผม ผมจะวัดเลยนะครับ วัดเลยนะครับโอ้อยู่แล้วครับผมโอ้มาแล้ว เอาจนได้ครับผม มาแล้วครับผม โอ้สุดยอด เอาจนได้ครับผมเท็กซัสริกเอาอยู่ คำพอดีครับผมโอ้ย มาครับผมเบิ่งตัวปลากันนะครับโอ้ใส่โลเลยครับผม น่าจะมีใส่โลครับผมอ้วนปุ๊กเลยครับ มาแล้วปลาช่อนของเรา สุดยอดเลยครับผม นะครับใส่อ้วนๆเท่าครับผม ใส่อ้วนๆเลยครับ ใส่อ้วนๆครับผมแต่ปลาผมมื้อนี้ผมจะบ่กลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยน้องลงไปคือเก่าครับผม นี่ครับผม กัดเท็กซัส สุดๆครับผมสวยๆเต็มปากครับผม สุดยอดครับผมแต่ปลาผมจะบ่กลับบ้านนะครับผมจะปล่อยน้องลงไปคือเก่าครับผม ไส้นี่ก็จะอยู่ประมาณ น่าจะถึงโลครับผมนี่ครับผม ใส่งามเลยครับผม สุดยอด ผมปลดปลาแป๊บนึงครับ ปลดปลาแป๊บนึงสุดยอดครับผม นี่ครับผมเหยื่อ หนอนยาง มิสเตอร์บีสีเขียว สุดยอดครับผม ทำงานมาแล้วหนึ่งแต้มครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วผมจะปล่อยน้องลงไปนะครับเนาะโอเคครับผม ครับผมโอเคนะครับนะ ได้มาหนึ่งแต้มครับผมใส่งามๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยน้องลงไปก็ครับผมเมื่อนี้ผมจะบ่จับปลานะครับเนาะ นี่ครับผมผมจะปล่อยน้องลงไปก็ครับผม ขอบคุณที่แวะมาสุดยอดครับผม เดี๋ยวผมจะโยนน้องลงไปแล้วนะครับเนาะบ่ไก่ครับผมน้ำตื้นๆครับผม นะครับเนาะนี่ครับผมไป อุ๊บอุ้ย <laughs> ไปแล้วครับผม นี่ครับผม ไปแล้ว นี่ครับผม ไปหนองนะครับไป อุ๊ยไปแล้วครับโอเคสุดยอด โอเค ครับผมตอนนี้ก็ครับแล้วนะครับนะได้มาแต้มหนึ่งครับผม มาแต้มหนึ่งไปน้องลงไปเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไหนก็ จะเก็บของกลับบ้านนะครับนะไว้เมื่อหน้าจึงจะมาตกปลาไหมครับผม นี่ครับผมเหยื่อ สภาพเหยื่อก็ยังโอเคยังใช้งานได้นะครับนะ ครับผม แล้วก็มาเขาเก็บไปจะขอบิดก็ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียงแค่นี้แล้วครับเนาะเพราะว่ามืดแล้วครับผม ครับผมสภาพใหม่ อย่างใดก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่างใดก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้มานะลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ